นมสดปั่นน้องมอมอสูตรเข้มข้น วิตามินสูงจากผักโดยไม่ต้องกินผัก ทานง่ายอร่อย ยิ่งถ้าใครไม่ทานผักทานได้สบายๆเลยค่ะ และสอนวิธีตกแต่งแก้วสไตล์น่ารักน่ารัก เอาไว้ทำให้น้องๆหนูๆด้วยค่ะ ก่อนไปชมฝากกด subscribe กดติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปไอเดียดีๆแบบนี้ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเรามาตกแต่งแก้วไว้รอก่อนนะ ละลายช็อกโกแลตด้วยไมโครเวฟประมาณ สิบ วินาทีค่ะ แล้วแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ ลองใช้เวลาน้อยๆก่อนนะคะ พอเริ่มเหลวแล้วก็เอามาคนค่ะ ถ้าละลายแล้วก็โอเคค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีนึ่งก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ไม่แนะนำให้เอาช็อกโกแลตไปโดนความร้อนจากกระทะหรือหม้อโดยตรงนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตไหม้เร็วมากๆค่ะ พอละลายช็อกโกแลตเสร็จแล้วเราก็เอามาวาดที่ด้านในของแก้วกันค่ะ ค่อยๆวาดให้เหมือนลายน้องวัวนะ วาดไปเรื่อยๆให้รอบแก้วเลยค่ะ พอวาดลายน้องวัวเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเรามาทำนมสดปั่นสูตรเพิ่มวิตามินกันค่ะ อิมจะเอานมที่แช่แข็งมาทำนะ เพราะว่าเราจะทำสูตรเข้มข้นไม่ผสมน้ำแข็งค่ะ เพื่อนๆจะใช้นมยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบทานนะ เอาไปแช่ช่องฟรีซ สูตรนี้จะใช้ทั้งหมดสองกล่องค่ะ แล้วเราก็เอานมแช่แข็งมาลงเครื่องปั่นเลยจ้า และไอเทมลับที่จะช่วยเพิ่มวิตามินให้กับนมปั่นแก้วนี้ก็คือ นมอัดเม็ดนะคะ อิมขอแนะนำนมอัดเม็ดรสผักตราเทวาค่ะ เป็นนมอัดเม็ดรสผักที่ทำมาจากผงผักแท้ๆเลยนะคะ อิมจะเอานมอัดเม็ดเข้าไปผสมด้วย ใครยังไม่เคยลองแนะนำเลยนะคะ จะได้รสชาตินมปั่นที่เข้มข้นสะใจสุดๆ แล้วอิมก็จะเติมนมสดลงไปอีกนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ปั่นให้เข้ากันไปเลยค่ะ พอละเอียดเข้ากันดีแล้วก็ปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เรามาตกแต่งตรงปากแก้วเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ใช้นมอัดเม็ดเอามาทุบให้แตกเป็นเม็ดหยาบๆประมาณนี้ จากนั้นก็เอานมข้นหวานรสช็อกโกแลตมาเทตรงปากแก้วหรือว่าจะใช้ช็อกโกแลตที่ละลายแล้วก็ได้นะคะ เราจะเทที่ตรงขอบปากแก้วแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆให้เขาไหลลงมาค่ะ งานนี้ต้องอาศัยศิลปะนะ เพราะว่าศิลปะกะเลอะเทอะมีเส้นบางๆกั้นนิดเดียวค่ะ แล้วเราก็เอาปากแก้วคว่ำลงไปอย่างนี้นะคะ เพื่อให้นมอัดเม็ดติดกับขอบแก้ว พอเอาขึ้นมาก็จะสวยๆสไตล์คาเฟ่เกาหลีอย่างนี้เลย แล้วเราก็เทนมสดปั่นสูตรเพิ่มวิตามินของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้มัชเมลโล่นะคะ วางเพิ่มลงไปอีกนิดค่ะ ตรงนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อิมจะใช้ซาลาเปาน้องวัวมาวางตกแต่งนะคะ ได้มาจากร้านสะดวกซื้อพอดี เราก็วางน้องลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หลอดน่ารักมุ้งมิ้งเพิ่มอีกสักหน่อยแค่นี้ก็ได้นมปั่นสูตรเพิ่มวิตามินไว้ให้น้องๆหนูๆทานละค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะอร่อยไหมจะเหม็นเขียวหรือเปล่าแต่ของบอกว่าหอมอร่อยทานง่ายมากเลยค่ะได้รสชาตินมเข้มข้นมากๆเลยแถมยังมีวิตามินที่มีส่วนประกอบจากผักทั้งผักโขมฟักทองข้าวโพดมะเขือเทศหอมหัวใหญ่และที่สำคัญมีพรีไบโอติกช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในร่างกายด้วยค่ะได้ทานผักแบบไม่รู้ว่ามีผักและไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อสามารถไปสั่งได้ที่เพจนมอัดเม็ดรสผักตราเทวานะคะ ซองละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ อิมมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างและพิเศษสุดๆสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะ ข้อมูลรายละเอียดดูได้ที่โพสต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ ฝาก subscribe ติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า